เที่ยงคืนตรง สายฝนกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง อสุนียบาตที่ฟาดเปรี้ยงลงมา ทำให้เสาไฟบางช่วงโค่นตึงลงอย่างทันตาเห็น หม้อไฟระเบิด ไฟฟ้าดับ มันก็เลยทำให้เมืองโคราชมืดมิดเหมือนกับอยู่ในนรก เสียงฝนเสียงพายุดังสะเทือนเลื่อนลั่น เล่นเอาประชาชนต้องซุกตัวอยู่บนที่นอนด้วยความหวาดผวา ถึงแม้เมืองโคราชไฟจะดับมืดไปหมดทั้งเมือง แต่อาณาบริเวณโรงสีของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุล กลับไฟสว่างจ้าด้วยเครื่องทำไฟส่วนตัว และสิ่งที่ผิดสังเกตเอาอย่างมากๆก็คือ ถึงแม้ฝนจะกระหน่ำหนักขนาดไหนก็ตาม ชายฉกรรจ์ 3-4 คน ซึ่งทำหน้าที่เป็นยามรักษาการภายในโรงสี ก็ยังสวมเสื้อฝนเดินเกลไปมารอบๆอาณาบริเวณอย่างไม่สนใจใยดีกับสายฝนอันบ้าคลั่งนั้นแต่อย่างใด แต่โกดังเก็บข้าวเปลือกซึ่งตั้งอยู่ทางด้านขวามือของตึกส่วนตัวเสี่ยวิชัย กลับปิดไฟมืดสนิท บนถนนที่ตัดตรงออกมาจากโรงสี บังเกิดเงาตะคุ่มตะคุ่มของคน3คน เดินส่องไฟฉายฝ่าสายฝนเข้าไปเปิดกุญแจหน้าโกดังเก็บข้าวเปลือก หายลับเข้าไปด้วยท่าทางรีบร้อน และจากช่องอุโมงค์ใต้ดิน กลุ่มคนทั้งสามซึ่งมีเสี่ยวิชัยและสมุนอีก2คน ก็เคลื่อนที่เข้าไป จนกระทั่งถึงห้องใต้ดินซึ่งสว่างไสวไปด้วยแสงฟลูออเรสเซนต์ มองเห็นชายฉกรรจ์รูปร่างสูง ใบหน้าหล่อเหลา จมูกโด่ง หน้าตากระเดียดไปทางชาวยุโรป เส้นผมบนศีรษะแดงแจ๊ด ยืนหันหลังง่วนอยู่กับเครื่องมือปรุงยาชนิดต่างๆอย่างถนัดชัดเจน พืชล้มลุกบางชนิดที่กองพะเนินเทินทึกอยู่บนโต๊ะ ทำให้เสี่ยวิชัยรีบเดินเข้าไปดูใกล้ๆด้วยความสนใจ ได้ผลหรือเปล่าครับหมอ เมื่อเห็นชายผมสีแดงยังคงปรุงยาง่วนอยู่ ไม่ได้หันมาทักทายหรือพูดจาด้วย เสี่ยวิชัยก็เลยกล่าวถามขึ้นก่อนด้วยท่าทางอึดอัด คิดว่าคงจะสำเร็จ ต้นทองพันช่างเป็นสมุนไพรที่น่าอัศจรรย์มาก ผมนึกไม่ถึงเลยว่าประสิทธิภาพของมันจะยอดเยี่ยมถึงขนาดนี้ ผมกำลังแยกส่วนผสมของมันอยู่ คืนนี้คงเสร็จ ชายฉกรรจ์ผมแดงหรือหมอแดเนียนเอ่ยปากชมเชยต้นทองพันช่าง ซึ่งเป็นส่วนผสมพิเศษของอาเกนายด้วยน้ำเสียงมั่นใจ พลางหันกลับมาดูเสี่ยวิชัยแวบหนึ่ง ถ้าหมอปรุงเสร็จผมก็อยากจะทดลองพรุ่งนี้เช้าเลย เล่นของจริงๆกันเลยแหละ ผมไม่อยากจะใช้คนของเราเป็นหนูตะเภา สงสารมัน เสี่ยวิชัยแสดงความร้อนใจ ด้วยการขอทดลองอาเกนายในเช้าวันรุ่งขึ้นกับประชาชนทั่วๆไปเลยทีเดียว จะไม่มีการทดลองกับลูกน้องอีก โดยอ้างว่า สงสารบรรดาลูกน้องที่ต้องตกเป็นหนูตะเภาลองยาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ผลการวิจัยมันไม่แน่นอนเหมือนกับทดลองกับคนของเรานะครับ ประชาชนเราไม่มีโอกาสที่จะไปตรวจสอบร่างกายของเขาได้ นอกจากจะคอยฟังข่าวคราวทางหน้าหนังสือพิมพ์เท่านั้น ถ้าเป็นคนของเราเรายังมีโอกาสที่จะเช็คหรือตรวจสอบได้ตลอดเวลา หมอแดเนียลแย้งออกมาด้วยเหตุผลที่ทำให้เสี่ยวิชัยต้องนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ ไอหัวขโมยนั่นล่ะ เมื่อเห็นเสี่ยวิชัยนิ่ง แดเนียลก็เอ่ยปากถามถึงหลังใหญ่โพกลาง หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกด้วยน้ำเสียงเรียบๆยังไม่กลับ คงจะกลับพร้อมเต็มดวงหลังไหนขับเลิกนั่นแหละ เสี่ยวิชัยตอบ พร้อมกับบุ้ยปากให้ลูกสมุนทั้งสองออกไปจากอุโมงค์ เหมือนกับจะต้องการอยู่ตามลำพังกับหมอแดเนียลอยู่ในที ทุกทีหมอไม่เคยสนใจไอ้หลัง คืนนี้นึกยังไงขึ้นมาครับ เมื่อเห็นลูกน้องผละออกไปจากอุโมงค์แล้ว เสี่ยวิชัยจึงย้อนถามหมอแดเนียลออกมาด้วยความแปลกใจ ผมเห็นไอ้หัวขโมยนั่นมันสนิทสนมกับคุณเต็มดวงผิดสังเกตจากธรรมดา คุณไว้ใจคนของคุณได้ขนาดไหน ประโยคสุดท้ายหมอแดเนียลย้อนถามด้วยน้ำเสียงหวาดระแวง ชัวร์ 100% เสี่ยวิชัยตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยน้ำเสียงหนักแน่น และเมื่อเห็นหมอแดเนียลเงยหน้าขึ้นทำท่าจะซักถามอะไรต่อไปอีก เสี่ยวิชัยก็ชิงพูดขึ้นเสียก่อน เต็มดวงโชติรัศมีคือสายลับมือเยี่ยมของจีนแดง เธอไม่ใช่นักร้องธรรมดาธรรมดานะครับ คราบอันแท้จริงของเธอคราวแรกแม้แต่ตัวของผมเองก็ยังไม่ทราบ กว่าจะรู้ความจริงผมก็เกือบจะถูกเล่นงานซะแล้ว เสี่ยวิชัยหยุดพูด และเมื่อเห็นหมอแดเนียลจ้องตาเหมือนต้องการจะฟังเรื่องต่อ เสี่ยเจ้าเล่ห์ก็เล่าต่อไปอย่างยืดยาว คุณเต็มดวงทำงานให้จีนแดงอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เธอสามารถพาตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับนายนฤนาถก้องธรณี คนของรัสเซียได้อย่างแนบเนียน และยิ่งกว่านั้น นายนฤนาถก้องธรณีก็ยังลุ่มหลงคุณเต็มดวง ถึงขนาดซื้อรถเก๋งให้อีกด้วย หมอไม่ต้องตกใจหรอกครับ คนอย่างไอ้หัวขโมยนั่นไม่มีทางเทียบชั้นกับเธอได้ ประโยคสุดท้ายเสี่ยวิชัยย้ำด้วยความมั่นใจในตัวเองจนสังเกตเห็นได้ชัด คุณจะจ้างมันแทนตัวผมไปอีกนานเท่าไหร่ หมอแดเนียลย้อนถามด้วยสีหน้าเหมือนกับจะเกิดความวิตกกังวลขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ก็จนกว่าหมอจะทดลองยานี่เสร็จนั่นแหละ หมอมีปัญหาอะไรเหรอครับ เมื่อคืน ผมสวมรอยไอ้หัวขโมยนั่นออกไปเที่ยวไหนครับ หมอแดเนียลพูดด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม อากับกิริยาดูเหมือนจะภาคภูมิใจกับพฤติการของตัวเอง ที่สามารถสวมรอยออกไปเที่ยวไนท์คลับแทนหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกได้อย่างแนบเนียน หมอเคยสวมรอยแทนไอ้หลังออกไปเที่ยว จริงหรือครับนี่ เสี่ยวิชัยอุทานออกมาดังๆ3 ครั้งแล้วครับ หมอแดเนียลตอบพลางถอดถุงมือวางบนโต๊ะ แล้ว หมอโดนสะกดรอยหรือเปล่า คราวนี้เสี่ยวิชัยตะกุกตะกักถามขึ้นมาด้วยท่าทางลุกหลีลุกลน โดนรถโฟล์กตู้คันเก่านั่นแหละ มันตามผมตั้งแต่หน้าโรงสีไปจนกระทั่งถึงไนท์คลับ ทั้งไปและกลับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจาก อะไรครับ หมอแดเนียลพูดยังไม่ทันจะจบประโยค เสี่ยวิชัยก็สอดขึ้นมาด้วยท่าทางกระหืดกระหอบ ผมโดนแท็กซี่ป้ายดำหลอกไปจี้ มันปล้นเอาเงินและพาสปอร์ตของผมไปหมดเลย หมอแดเนียลเล่าเหตุการณ์วันที่โดนแท็กซี่ป้ายดำพาไปจี้ ให้เสี่ยวิชัยฟัง แต่ก็ปกปิดเรื่องโดนกระทืบจนสลบเหมือดเอาไว้อย่างมิดชิด และเมื่อเสี่ยวิชัยซักถามต่อไปอีก หมอแดเนียลก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมเล่าความจริงให้ฟัง นอกจากจะเล่าถึง partner คนที่ร่วมเหตุการณ์ไปด้วยเท่านั้น partner สงสัย partner นั่นแน่ๆที่ร่วมมือกับแท็กซี่ป้ายดำ หมอจำได้ไหม partner เบอร์อะไร เสี่ยวิชัยมีท่าทีโกรธจัด พร้อมกับสอบถามเบอร์ partner ด้วยน้ำเสียงฉุนๆ ไม่ใช่ partner หรอกครับที่เป็นตัวการ ก่อนจะขึ้นแท็กซี่ป้ายดำเธอก็ยังห้ามผมด้วยซ้ำไป เดี๋ยวตอนที่เกิดเรื่องเธอก็ยังเอารองเท้าส้นสูงตีไอ้พวกแท็กซี่นั่นอย่างเอาเป็นเอาตาย ถ้าไม่ได้ partner ช่วยเอาไว้ บางทีผมอาจจะโดนทำร้ายก็ได้ จันจิลาเป็นคนน่าสงสารมาก ผมตามไปดูบ้านพักของเธอแล้ว เธอเป็นคนน่าสงสารจริงๆ นอกจากจะออกรับแทน partner สาวเจ้าของนามจันจิลาแล้ว 2-3 ประโยคสุดท้าย หมอแดเนียลก็ยังเอ่ยปากชม partner ด้วยความสงสารอีกด้วย เล่นเอาเสี่ยวิชัยต้องจ้องหน้าหมอแดเนียล พลางเอ่ยขึ้นมาอย่างรู้ทัน ผมเตือนหมอแล้วว่าระวังเสน่ห์ผู้หญิงไทยเอาไว้ให้ดี คราวนี้เห็นทีหมอจะติดใจแม่ partner นี่เอาซะจริงๆซะก็ไม่รู้ คงจะเป็นเพราะความสงสารนั่นแหละครับ จันจิลาไม่งกเงินเหมือนกับผู้หญิงบางคน เมื่อวานผมเอาเงินไปใช้ให้เธอ เธอกลับไม่รับ เธออ้างว่าเป็นเคราะห์กรรมของเธอเอง และแทบไม่น่าเชื่อผมกลับได้พาสปอร์ตคืนเพราะความสามารถของเธออีกด้วย เธอซื้อต่อจากสามล้อหน้าไนท์คลับ200 บาท อีแบบนี้เราก็ต้องได้ตัวไอ้แท็กซี่ป้ายดำนั่นแง่ เสี่ยวิชัยสอดขึ้นมาด้วยท่าทางดีใจ ไม่ทันการหรอกครับ ผมจ้างสามล้อดักไอ้แท็กซี่โตโยต้าคลาวคันนั้นอยู่แล้ว ปรากฏว่าไม่มีใครเห็นเงาหัวมันอีกเลย ช่างมันเถอะครับ คืนนี้ถ้าปรุงเสร็จ ผมจะทดลองตอนเช้านี่เลย ตอนบ่ายผมมีธุระกับจันจิลา ประโยคสุดท้าย มิสเตอร์แดเนียลพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าแจ่มใส เล่นเอาเสี่ยวิชัยต้องรีบยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลาแวบหนึ่ง แล้วพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น งั้นผมสั่งให้คนของเราที่จะทดลองยาเข้ามาในอุโมงค์นี่ได้เลยนะครับ โอเค เอาเข้ามาได้เลย5 คนก็พอครับ อ๋อ สำหรับไอ้หัวขโมยนั่น ถ้าการทดลองครั้งนี้ได้ผล ก็ควรจะเก็บมันฝังเอาไว้ในอุโมงค์นี้ได้แล้ว เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากจะสั่งให้ลูกน้องของเสี่ยวิชัยเข้ามาทดลองยาแล้ว หมอแดเนียลก็ยังออกความเห็นให้ฆ่าลังใหญ่โพกลางทิ้ง ด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมอีกด้วย จบตอนที่ 32 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณที่หลายครับ